ครับคุณครูสุพันธ์วิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าครับ นักเรียนนำหนังสือเรียนขึ้นมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าครับ อ่า นักเรียนครับอ่านพร้อมกันครับหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าเรื่องอะไรครับ
แวดล้อมกับ
สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพครับ
ครับอ่านตัวชี้วัดพร้อมกันครับ
แสดง
แสดงพฤติกรรมในการป้องกันและแก้ไข
การ ไข
ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพครับ
ข้อสองเลยครับ
แสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมครับ
โอเคครับวันนี้นะครับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพมีอะไรบ้าง นี่มาดูกันนะครับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพเราจะเรียนในหัวข้อใหญ่ๆทั้งหมดสองหัวข้อนะครับ พูดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพมนุษย์และพฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวม ครับนักเรียนครับบันทึกลงในสมุดบันทึกเลยครับ อ่ะสิ่งแวดล้อมนะครับ มาดูครับสิ่งแวดล้อมภาษาอังกฤษนะครับ คำว่าสิ่งแวดล้อม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า environment ครับ สิ่งแวดล้อมใช้คำว่า environment นะครับ สุขภาพใช้คำว่า health นะครับ โอเคบันทึกลงในสมุดได้เลยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ อ่าบันทึกเรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพมนุษย์มีความสัมพันธ์กันตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นมา สิ่งแวดล้อมจะเป็นตัวกำหนด สุขภาพของมนุษย์นะครับ การที่มนุษย์จะมีสุขภาพดี สิ่งแวดล้อมต้องเป็นยังไงบ้างครับ
อุดมสมบูรณ์ครับ
อ่าก็ต้องดีอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมลูก อ่า
ใช่ครับ
ถ้าหากสิ่งแวดล้อม ไม่ดีจะส่งผลต่อมนุษย์ยังไงครับ
เจ็บป่วยง่ายครับ
ขอบคุณมากครับเจ็บป่วยง่ายเห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมจะทำให้เกิดโรคภัยต่างๆจิตใจเศร้าหมองไม่สดชื่นแจ่มใสส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจเพราะฉะนั้นผลกระทบที่สิ่งแวดล้อมมีต่อมนุษย์มีอยู่ทั้งหมดกี่ด้านครับด้านอะไร นี่ครับ
ด้านร่างกายครับ
และอะไรครับ
แล้วก็สุขภาพจิตครับ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับนี่ สุขภาพ ที่มีอยู่นะครับสุขภาพของมนุษย์ จะเป็นอย่างไรนั้น จะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมสังเกตนะครับ มนุษย์ก็เหมือนกับกิ้งก่านะฮะ ถ้าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงกิ้งก่ามันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสีของมัน ถ้ามันอยู่ในสีขาวกิ้งก่าจะตัวเป็นยังไงครับ มันจะออกโทนขาวๆหรือสว่างแต่ถ้ามันอยู่ในที่มืดหรือที่มีโทนสีเข้มกิ้งก่าจะเป็นยังไงลูก
ขาว ขาว เข้ม
อ่ามันก็จะทำตัวเข้มตามมนุษย์เราเหมือนกันอ่าสุขภาพของเราเนี่ยจะไวต่อ
เข้มครับ
สิ่งแวดล้อมมากนะครับดูครับ ผลกระทบ ของสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพเราเรียก ถ้าเป็นผลกระทบที่ไม่ดีเราเรียกว่ามลภาวะ มลภาวะ นะครับ มลภาวะ ลูกๆนักเรียนเขียนคำว่าเขียนคำว่ามลภาวะถูกไหม มอม้าลอลิง พอสำเภาสระอา วอแหวนสระอะเขียนว่ามลภาวะครับ ผลกระทบที่ไม่ดี ที่สิ่งแวดล้อมมีต่อสุขภาพของเราเราเรียกว่ามลภาวะ ครับ มลภาวะมีกี่ด้านยังไงบ้างนะครับ มี เอ่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ สักครู่นะครับ หนึ่งมลภาวะทางเสียงครับ อ่ามลภาวะมีหนึ่งแล้วครับ เสียงครับอ่าบันทึกไปด้วยลูกมลภาวะทางเสียง มลวะ มลภาวะหรือมลพิษทางเสียงคืออะไรครับ
การได้ยินเสียงดังเกินไปครับ
และอะไรลูก
เสียงที่ดังเกินไปครับ
และเสียงน่ารำคาญครับ
เสียงที่ดังเกินไปทางทางหลักนะครับ ทางหลัก วิทยาศาสตร์มนุษย์เราสามารถรับเสียง ได้กี่เดซิเบลครับ
เก้าสิบครับ
ขอบคุณมากครับโดยธรรมชาติไม่เกินเก้าสิบเดซิเบลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูพูดอยู่ในขณะนี้นะครับเสียงครูก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดซิเบลนะครับ เพราะเสียงคุณครูสุพรรณจะดังนิดนึงนะฮะ ค่า อย่าง ที่เราพูดคุยกันเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณไม่เกินเจ็ดสิบเดซิเบลนะครับ ถ้าเกินเก้าสิบเดซิเบลได้แก่อะไรบ้าง
อย่างรถสิบล้อครับ
เสียงรถ เสียงแตร เสียงนกหวีดอะไรประมาณนี้นะลูกนะ ขอบคุณมากครับ อ้าว มลพิษหรือมลภาวะทางเสียง คือการที่เราเอ้ยเนี่ยมีเสียงแตรมาแล้ว คือการได้ยินเสียงที่ดังจนเกินไปและน่ารำคาญด้วยนะครับ เอ้ย นักเรียนครับ เสียงน่ารำคาญนี่คือเสียงยังไง
เสียงเด็กร้องไห้
เสียงนกครับ
เสียงนกน่ารำคาญเลยยังไง เสียงนกน่ารำคาญ
บางครั้งเสียงนกมันก็รำคาญ
แต่มันถึง เก้าสิบ เดซิเบลไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง นั่นหมายความว่า มลภาวะทางเสียง หรือมลพิษทางเสียงไม่จำเป็นจะต้องดังอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ครับครับ
พูดถึงความน่ารำคาญด้วย ยกตัวอย่างเช่น มีแมงหวี่หรือมือยุงเนี่ยมาตอมมาบินที่ข้างหูของเราในขณะที่เรากำลังจะ ฟังเพลงอยู่เป็นยังไงครับ เรารำคาญไหม
รำคาญครับ
ครับ หรือว่ากำลังที่จะพักผ่อนอยู่มีเสียงเพลงคนข้างบ้าน แต่ไม่ดังหรอกครับ แต่มันเบาๆไม่รู้ฟังเพลงอะไร แต่เป็นเพลงที่เราไม่ชอบเรารำคาญน่ะ แสดงว่ามันเป็นมลพิษทางเสียงไหมลูก
เป็นครับ
ขอบคุณมากครับ นั่นแสดงว่าลูกๆเข้าใจแล้วนะครับ มลพิษทางเสียงมีผลต่อสุขภาพอย่างไร หนึ่งครับ
สูญเสียการได้ยินครับ
สอง
เกิดความเครียดปวดศีรษะครับ
สาม
หัวใจเต้นเร็วครับ
มีข้อไหนบ้างที่เป็นทางกาย ข้อไหนเป็นทางใจครับ อ่า แยกสิลูก ข้อไหนเป็นทางกาย ข้อไหนเป็นทางใจครับ หนึ่ง สอง หรือสาม อ้าว กายก่อนเลย กายมีข้อไหนบ้างลูก อภิชิต กายมีข้อไหนบ้างลูก ที่เป็นผลกระทบทางกาย มีหนึ่ง สอง สาม ข้อไหนลูก
ข้อที่สามครับ
ฮะ ข้อสาม ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเป็นทางกายไหมลูก
ทางกายครับ
ขอบคุณมากครับ ข้อสอง ความเครียดเป็นทางกายหรือทางใจครับ
ทางใจครับ
ทั้ง ทั้งกายและใจนะครับ เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันแสดงออกมาด้านร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็ มีภาวะทางจิตใจ เพราะฉะนั้น ทั้งสามอย่างนี้คือผลกระทบ ของมลภาวะทางเสียงด้านที่หนึ่งนะครับ ครูผ่านเลยนะ เดี๋ยวไม่ทัน โอเคครับ มาดู ผลกระทบหรือ pollution ในข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้ทางเสียง ตอนนี้จะเป็นทางน้ำนะครับ มลภาวะหรือมลพิษทางน้ำ คืออะไรลูก เอ๊ะคนอื่นช่วยคุณ คนอื่นช่วยช่วยคุณภูริศด้วยครับ คุณธีรดลครับ ช่วยด้วยครับ มลพิษทางน้ำคืออะไรครับ
ครับ
ขยะ
นี่นี่ครับ
การมีสารพิษครับ
อ่า ตามข้อความเลยครับ
การมี
ธีรดลครับ
ขยะ น้ำเน่าเสีย
ส่งกลิ่นเหม็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับ มลพิษทางน้ำคือการมีสารพิษขยะหรือสิ่งปฏิกูลปนเปื้อนในน้ำจนเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็น เห็นไหมครับ คำว่าส่งกลิ่นเหม็น อ่า ก็เป็นมลภาวะที่เกิดจากน้ำ บ้านนักเรียนมีมลภาวะที่เกิดจากน้ำไหมครับ
ไม่
มีไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ เพราะว่าบ้านเรามันเป็นบ้าน
ไม่มี
ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ในชุมชนเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ามลภาอ่ามลพิษหรือมลภาวะทางน้ำมักจะเกิดในในเขาเรียกว่าในชุมชนที่เป็นชุมชนแออัดหรือชุมชนเมือง
จะไร่อ้อย
แต่ที่บ้านของเราเนี่ยมันเป็นชุมชนที่ไม่ใช่ชุมชนแออัดและชุมชนเมือง
กรุงเทพอะ
มักจะไม่ค่อยมีมลพิษทางน้ำ เว้นเสียแต่ในชุมชนของเราจะมีอะไรครับ มีโรงงาน ถ้ามีโรงงานเนี่ยสารพิษจากโรงงานหรือน้ำเสียจากโรงงานเขาจะปล่อยลงสู่อะไรลูก
แม่น้ำครับ
แม่น้ำ จังหวัดลพบุรีมีแม่น้ำไหมครับ
มีครับ
แล้วลูกๆทราบไหมครับลูกว่าว่ามีโรงงานที่น่าจะปล่อยน้ำเสียลง ลงแม่น้ำได้ในบริเวณบ้านของเรามีโรงงานไหมครับ
มีครับ
มี เเขาจะปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำไหมครับ
มีครับ
ปล่อยครับ
อ่าอย่าลืมนะครับโรงงานโรงงานที่อยู่ในอ่าตอนนี้เราอยู่อำเภอท่าหลวงนะครับที่อยู่ในอำเภอท่าหลวงเขามีบ่อบำบัดนะลูกเขาไม่ได้ปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำนะครับ
บ่อบำบัด
มีบ่อบำบัดนะ
อยู่ในโรงงานเลย
ยกตัวอย่างเช่น
เคยเห็น
โรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลมีอันนี้นะลูกเขามีเขามีบ่อบำบัดบ่อ
เป็นบ่อสีดำๆครับ
เออบ่อน้ำเสียก็เรียกว่าบ่อน้ำเสียพอบ่อน้ำเสียพอมันตกตะกอนแล้วเขาจะกลั่นลงไปเป็นบ่อน้ำดีเขาจะปล่อยน้ำจากบ่อน้ำดีนะครับลงสู่แม่น้ำของเราโรงงานแบบนี้ดีไหมลูก
ดีครับ
ดีมากเลยครูชื่นชมนะครับผู้บริหารของโรงงานนะครับที่เขาบำบัดน้ำก่อนปล่อยลงสู่
ดีครับดีครับ ครับ
แม่น้ำของเรานะครับ
และลงเชือดอะครับ
โรงเชือดคุณครูไม่แน่ใจลูกโรงเชือดของเขาอยู่ติดแม่น้ำไหมลูก
ไม่ครับ
อ่าถ้าเขาไม่อยู่ติดแม่น้ำนะครับ
เขาอยู่ติดในไร่ครับ
อ่าถ้าเขาอยู่ในไร่เนี่ยน้ำเสียหรือของเสียเนี่ยเขาจะปล่อยเข้าไปในไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็น้ำเสียหรือว่าอ่าพวกเศษเนื้อเศษอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะ เขาจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเขาจะเป็นปุ๋ยชีวภาพใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ
อ่า อ่ามลพิษทางน้ำหรือ pollution นะครับ ทางน้ำมีผลกระทบต่อร่างกายเราอย่างไรสามข้อครับนักเรียนครับหนึ่ง
เชื้อโรคแพร่กระจายเกิดการเจ็บป่วยจากโรคเช่นอุจจาระ
เชื้อโรคแพร่กระจายเกิดความเจ็บป่วยจากโรคเช่นอุจจาระร่วง
อุจจาระร่วง บิด โรคพยาธิครับ
ครับข้อสองครับ
เจ็บป่วยจากโรคที่มีแมลงเป็นพาหะ
เจ็บป่วยจากโรค
อ่า
โดยเฉพาะยุง เช่นโรคไข้เลือดออก
เช่น โรคไข้เลือดออก
ยุง
โอ้ครับ
ไข้มา
ไข้มาลาเรีย ไข้
เนี่ย
ไข้สมองอักเสบ
สมองอักเสบครับ
เอ
เอ่อแมลง
ใช่
แมลงวันก็เป็นพาหะนำโรคไหมลูกแมลงวัน
คุณย่า
เป็นครับ
เป็น
เป็นครับ
ปก ครับ
เอ่อโรคอะไรลูกโรคอะไร
เพราะมัน มันไปตอมขยะ
โรค
ขยะ
โรคอะไรที่ที่เกิดจากแมลงวันครับ
แบคทีเรียครับ
อ่าอะไรที่ที่
เจ็บ
เชื้อโรค
เกี่ยวกับ
เรือ
เชื้อรา
แบคทีเรียครับ
ไป
โรคอะไร
เขียนกับกู
อ่านี่ไงนี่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 อุจจาระร่วง นะครับ
ครับ
โรคบิด
ครับ
อหิวาตกโรคนะครับสามโรคนะครับโรคอุจจาระร่วง
โรคบิด
คุณย่า
โรคบิดโรคอหิวาตกโรคนะครับสามโรคนี้เดี๋ยวมีอยู่ในหนังสือนะครับลูกๆนักเรียนเดี๋ยวไปเปิดหนังสือเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วก็มียุงนะครับโดยเฉพาะจะเป็นไข้เลือดออกมาลาเรียสมองอักเสบไข้เลือดออกจะมีบริเวณแถวบ้านเรา
ครับ คุณคุณย่า
มาลาเรียมักจะอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าป่าดงดิบลูกป่าดิบ
ป่า ป่า
ใช่ครับจะอยู่ทางภาคเหนือหรือภาคใต้นะครับไข้สมองอักเสบก็เหมือนกันก็จะอยู่ในป่านะครับ มักจะไม่ค่อยอยู่ในชุมชนเมืองชุมชนเมืองจะเป็นไข้อะไรนี่ลูก
ไข้หวัดใหญ่ครับ
อ่าที่เกิดจากยุงอะครับ
ไม่ใช่ไข้เลือดออกครับ
ขอบคุณมากครับอ่าโอเคครับมลพิษทางน้ำยังก่อให้เกิดอะไรอีก
ความเครียดครับ
ครับเพราะเราได้กลิ่นเหม็นของ
เนื้อ น้ำเสียครับ
เน่าเสียแล้วความเครียดนี่มันมีผลกระทบทางด้านจิตใจด้วยใช่หรือไม่
ความไม่สบายใจ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณครูจะผ่านมลพิษ
ใช่ครับ
ครู
อย่างที่สอง
เสียงครูสุภา
นี่ครับอย่างที่สามแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามลพิษทางอากาศสุดท้ายแล้วครับ
ภาพ
หลังจากจบสไลด์ตรงนี้แล้วคุณครูจะ มอบหมายแบบฝึกหัดให้ลูกๆนักเรียนนะครับ แล้วก็เราจะจบบทเรียนในวันนี้ เอามาดูมลพิษสุดท้ายที่เกิดขึ้นที่มีผลกระทบต่อมนุษย์เรา ก็คือมลพิษทางไหนครับ
มลพิษทางอากาศ
ทางอากาศครับ
ครับ pollution มลพิษทางอากาศหรือมลภาวะทางอากาศนะครับ
อากาศ
ความหมายคืออะไร
ครับ ควันไอเสีย
การมีสารที่เป็นพิษต่อร่างกายอยู่ในอากาศในปริมาณที่ทำให้สามารถเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ครับ
การมีสารที่เป็นต่อร่าง กาย
คำว่าร่างกายเขาหมายรวมถึงจิตใจด้วยไหมครับ
รวมครับ
ครับต้องเข้าใจด้วยว่าเขาจะรวมถึงจิตใจด้วย
รวม
นะครับมลพิษทางอากาศ ได้แก่อะไรบ้างหนึ่ง ได้แก่อะไร
ไอ
อากาศ
บ้างครับหนึ่ง
เสีย
เอา
เอ้ยท่อไอเสีย
เป็น ท่อ
ไอเสีย
ท่อรถยนต์ครับ
ควันที่เกิดจากท่อไอเสียของรถยนต์สอง
เผาขยะ
ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ขยะสาม
ขยะ
ควันโรงงานครับ
ควันโรงงา
ควันที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเก่งมากครับสี่
น
ควันบุหรี่
ควันที่เกิดจากการเสพสารเสพติดนะครับหรือว่าการสูบบุหรี่
เสพสารเสพติด
ครับผม
ครับ
มีห้าไหมมีห้าไหมทางอากาศ มีห้าไหมลูก อ่ะโดย
แก๊สพิษ
โดยประมาณเท่านี้นะครับมลพิษทางอากาศเนี่ยมักจะเกิดจากท่อควัน ของรถนะครับท่อไอเสียของรถ ปล่องปล่อยควันของโรงงาน จริงๆรวมทั้งกลิ่นด้วยนะครับใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่เราพูดถึงข้อที่แล้วเนี่ยมันรวมทั้งกลิ่นด้วยนะครับที่มันลอยมาทางอากาศใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ คือในปริมาณที่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายคือปริมาณแบบไหนคือทำให้เราเนี่ย เกิดเจ็บป่วยนั่นเองนะครับคือนี่ครับ เช่นหลอดอะไรครับ
หลอดลมหลอดลมอักเสบครับระคายเคืองคอแสบจมูกครับ
หลอดลมอักเสบ
ครับ
เป็นโรคหรือเจ็บป่วยในระบบทางเดินหายใจ เช่น หลอดลมอักเสบ
ครับผม
ระคาย
ทางเดินหายใจ
ใช่ใช่ใช่ เป็นพวกหอบหืดก็ใช่นะครับพวกนี้นะที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่าแล้วมีอาการยังไงอีกพอมันมันเหม็นมากๆอะครับ
ปวดศีรษะอ่อนเพลียครับ
ใช่ครับเพราะว่า
เกิดการสลบ
มันเกิดความเครียดใช่ไหมลูกพอมันเกิดความเครียดร่างกายเราก็อ่อนเพลียนะครับ
หน้ามืด
อ่าและยังเป็นอะไรอีกครับ
ครับ
สลบ
โรคโลหิตจางครับ
ลมหน้ามืด
โลหิตจางมันเกี่ยวยังมันเกี่ยวอะไรกับอากาศครับ มันเกี่ยวอะไรกับอากาศลูกโลหิตกับอากาศมันเกี่ยวอะไรกัน
สูดอากาศเข้า ไม่รู้อะครับ
อ่าเราเราเรียนเรื่องระบบการทำงานของร่างกายมนุษย์มาแล้วนี่
ฟอกเลือดอะไร
อากาศที่บริสุทธิ์จะทำให้เลือดในร่างกายของเราเป็นยังไงด้วยครับ
ดีครับ
ดี
อ่าเพราะอากาศคือตัวที่จะไป ฟอกเลือดใช่หรือไม่ลูก
ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็น
ให้เป็นเลือดดี
อากาศที่เป็นพิษ
มันก็จะทำให้
อากาศ ใช่คำว่าโลหิตจางเนี่ยก็คือสารอาหารที่หรือว่า
ไม่เพียงพอ
มันไม่เพียงพอ มันไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมลูกอ่ามันมีส่วนนะเห็นไหมมันมีส่วน
ครับ
อ่าต่อไปสูดดมแก๊สพิษในอากาศในปริมาณมากอาจทำให้ถึงเสียชีวิตนักเรียนเคยได้ยินข่าวคนที่ลงไปในบ่อบำบัดไหมครับ
เคยครับ
เคย
อ่าแล้วลงไปล้างบ่อแล้วทีนี้ก็เสียชีวิตเพราะข้างในนั้นมันมีก๊าซอะไรก๊าซไข่เน่าอ่ะเขาเรียกว่าก๊าซอะไร โอเคถ้าสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากมันจะทำให้คนนี่เป็นยังไงลูก
ตายครับ
ครับเสียชีวิตนั่นเอง ถึงไม่ตายมันก็จะยังไงครับมันทำลายระบบอะไร
แล้ว ระบบ
หายใจ
นี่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 
ระบบหาย
ไหลเวียนโลหิต
ระบบประสาทครับ
อ่าระบบประสาทนี่
ทำให้ความจำเสื่อม
นี่
หล่อน
มันเสื่อม
นี่นี่นี่ สติปัญญาลดต่ำลงเพราะว่าอะไรนี่มันเกี่ยวกับอากาศที่เข้าไปเพราะเลือดมันต้องไปเลี้ยงอะไรลูก
เป็นบ้าครับ
แล้วสมอง
สมองครับ
เลือดเลือดต้องไปเลี้ยงสมองถ้าเลือดมันไม่ดีสมองมันกินเลือดไม่อิ่มไม่เพียงพอต่อการทำงานมันทำให้
เลี้ยงสมอง
มันเป็นยังไงครับเสื่อม
ตาย
สมองลด
ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
อื้อ เสื่อม เสื่อมเสีย
ครับ
แล้วก็เป็นบ้าครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้คุณครูจะพักไว้แค่สไลด์นี้นะครับ
ครับ
ถึงภาวะปัญหาโลกร้อนนะครับ มลภาวะต่างๆ ที่พูดมาทั้งสามด้านมีทางไหนบ้างหนึ่งทาง ทางทางอะไรหนึ่งทางอะไรทางเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ
สองทางน้ำ
สองทางน้ำ
แล้วก็สาม
อ๋อ
สามทางอากาศครับ
ทาง ครับสามอย่างนั้นหมายถึง
อ๋อ
pollution หรือปัญหาที่จะทำให้ร่างกายของเราและจิตใจของเรานี่เสื่อม
กา
แล้วก็ไม่ไม่มีประโยชน์เสื่อมโทรมนะครับแล้วก็เสียในที่สุด
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเราจะพักถึงตรงนี้สัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงตัวนี้ครับผม
ปัญหาภาวะโลกร้อนครับ
ครับ
ครับที่มันกำลัง
โอ้สองครับ
ทำให้โลกของเราวุ่นวายอยู่ในขณะนี้นะครับครับก่อนจะหมดเวลาลูกๆนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดครับผม
สวยครับ
ขออภัยครับ
หน้าที่เท่าไหร่อะครับ
หน้าที่ แปดสิบเก้าครับลูกๆครับหน้านี้นะครับ แปดสิบเก้า ได้ยินชัดไหมแปดสิบเก้า
ครับชัดครับ
ครับครับครับ
โอเคแปดสิบเก้าครับ และก็หน้านี้ครับ
ครับ
ข้อสองหน้าที่เก้าสิบครับ
ครับ
ข้อสองข้างบนนะข้อสองนะ
ครับครับ
หน้าที่เก้าสิบคือแค่ตัวนี้นะลูกนะ
ครับ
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 อ่าส่วนข้างล่างนี่ยังไม่ต้องทำนะครับ เพราะเราจะทำสัปดาห์หน้า
ดีครับ
ครับ
ครับ
โอเค เก่งมากครับ
โอ้คุณฟันจะเริ่ม เรียนพละครับที่ทางสนามครับ
อ่า on air กันเลยใช่ไหม
ครับ
จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าสัญญาณด้วย อ่าการเรียนพละที่สนามเนี่ยมันต้องมีทีมงานนะครับ เดี๋ยวครูไปสอบถามทีมงานก่อนว่าจะพร้อมไหมนะครับ
ครูครับแต่ผม